5 ราศีที่ดวงดี ดวงเป๊ะดวงปัง ในช่วงส่งท้ายปี 2566 นี้ ได้แก่ ราศีพิจิก ราศีเมษ ราศีกัน ราศีมีน และราศีพฤษภ พลังงานโดยรวมของคุณในช่วงนี้ก็คือ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญ หรือว่าการจับฉลาก หรือว่าของที่จะได้มาแบบฟลุกๆ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดี และเมื่อคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้วเนี่ย คุณก็เกิดความคิดว่าสิ่งนี้มันใช้เอาไปทำอะไรได้ ความคิดของคุณเริ่มบรรเจิดมากขึ้น เมื่อคุณได้รับสิ่งนั้นมา มีความรู้สึกว่าไอ้ความคิดอันนี้ของคุณเนี่ย มันดีมาก มันเข้าท่ามากเลย คุณเกิดความรู้สึกที่หวง ความคิดสร้างสรรค์อันนี้ของคุณ คุณไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังเลย ว่าคุณกำลังคิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ เพราะว่ามันเข้าท่ามาก ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะไว้ใจใคร กลัวที่จะถูกแย่งความคิด ก๊อปปี้ความคิด คำแนะนำจากไพ่นะคะ สิ่งที่คุณกลัวนั่นน่ะ คือสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใจของตนเอง อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเอง มันเป็นเพียงการคิดมากไปเอง ว่าคนรอบๆตัวจะพากันขโมยความคิดของคุณ โอเคแหละ สิ่งที่คุณคิดได้อะมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แล้วก็เข้าท่ามากจริงๆ ไพ่ก็ขอแนะนำจริงๆว่าอย่ามัวแต่คิด เพราะถ้าเกิดมัวแต่คิดอยู่มันจะกลายเป็นคนคิดมาก พอคิดมากขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่จะจับต้องได้ก็จะไม่เกิดขึ้น เราจะมัวแต่วนอยู่ในความคิดนั้นๆ ถ้าเกิดว่าคุณได้สิ่งใดมาที่มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่คุณเห็นหนทางที่จะต่อยอดจากสิ่งนั้นไป ขอให้คุณเลิกคิดแล้วก็ทำได้เลย โดยที่การลงมือทำของคุณนะคะ ก็คือให้ทำด้วยใจเย็น ด้วยการมองโลกในแง่ดี อย่าเพิ่งรีบร้อนก้าวไปไวนัก ให้ใจเย็นๆ ให้ค่อยๆวางแผน แล้วก็อย่าลืมมองดูคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่อยู่รอบตัวคุณ เขา จะสามารถ ช่วยเหลือได้ และเขาก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งสิ่งนี้ที่คุณได้รับมาด้วยเหมือนกัน จริงๆแล้วคุณไม่สามารถที่จะ คาดเดาไปในอนาคตได้หรอกว่า สิ่งสิ่งนี้ที่คุณได้รับมาและคุณมีแผนที่จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปจริงหรือเปล่า ก็คือไม่ควรที่จะไปคิดกังวลว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า เพราะว่าการที่ได้ลงมือทำ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว มันจะสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้ เพียงแค่การนำ วิธีการที่คุณสามารถคิดได้นั้นน่ะ เอามาทำให้เห็นเป็นรูปธรรม ให้กลายเป็นของที่จับต้องได้ และ สิ่งสิ่งนี้ก็จะนำพา โชคดี ดวงของคุณก็จะดีขึ้นไปตามลำดับตามที่คุณได้ลงแรงกำลังไปค่ะ ขออวยพรให้คุณ มี วาสนาที่ดี มีดวงชะตาที่ดีขึ้นในปีใหม่นี้ค่ะ